สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ วันนี้เรานำเรื่องราวของชายหนุ่มที่ เรียกว่าเนื้อหอมนะของวงการบันเทิงประเทศไทยของเราอีกคนหนึ่งครับ ด้วยความสูงถึง 185 เซนติเมตรทีเดียวนะครับ ก็เรียกว่าเป็นหุ่นนายแบบ นะเป็นหุ่นนักแสดงศิลปินดารานักร้องนักแสดงนี่ได้หมดเลยนะครับเราก็รอติดตามไปว่าเขาจะมีผลงานในวงการบันเทิงอะไรใหม่ๆมาให้เราได้ดูแต่ตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ นายณภัทรเสียงสมบูรณ์ครับนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ นามสกุลนี้ก็ต้องนึกถึง คุณหมูพิมพ์ปากาเสียงสมบูรณ์นะครับนักแสดงหญิงที่ มีชื่อเสียงโด่งดัง นะในช่วงที่ คุณหมูพิมพ์ปากายังเป็นสาวสะพรั่งนะครับ และเมื่อเธอมามีบุตรชายลูกชายของเธอเกิดมาก็ปรากฏว่า มาพร้อมด้วยบุญจริงๆเลยนะเหมือนกับเสียงสมบูรณ์เนี่ยนะครับ คือนายชื่อเล่นนะชื่อจริงณภัทรนามสกุลเสียงสมบูรณ์เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2539 นี่เองครับ เพราะเขามีบุญมาเกิดนะมีความสำเร็จมากมายให้กับ วงตระกูลและคุณแม่ก็ได้มีความสุขด้วยนะครับ เขาเป็นนักแสดงในสังกัด สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ครับแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างจากผลงานโฆษณา King Power มาดูที่การศึกษาของเขาสักนิดหนึ่งดีไหมครับ นะหลังจากที่รู้แล้วว่าเขาเกิดเมื่อ 5 พฤษภาคม 2539จริงๆแล้วเขามีความสามารถรอบด้านเลยนะสำหรับนายเนี่ยนะครับแต่ว่า เขาเนี่ย เรียนหนังสือที่เรียกว่า เกี่ยวข้องกับ การใช้ทักษะการสื่อสารอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนนานาชาติครับบรอมโกรฟนะฮะ แล้วก็ระดับอุดมศึกษาจากหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ครับ Communication Design นะฮะ ที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เห็นไหมครับจริงๆแล้วเขาก็เรียนในเรื่องของการสื่อสาร ทางด้านการสื่อสารที่เป็นศิลปะ นะศิลปะนั้นก็มีหลากหลาย นะไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์ศิลปะการแสดงการละครวรรณกรรม นาฏกรรมนาฏศิลป์อะไรเหล่านี้เป็นศิลปะทั้งสิ้นนะที่ต้องออกแบบเพราะฉะนั้นนายณภัทรเนี่ยเขาเรียนมาตรงเลยมาพร้อมบุญเลยนะครับอ้าวมาดูซิว่าทำไมเขาถึงเป็น เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากผลงานโฆษณา King Power นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ด้วยความสามารถที่ ผมคิดว่านายเนี่ยถ่ายทอดมาจากสายเลือดของคุณแม่ นะ แล้วก็บุคลิกภาพของเขานะ หน้าตานะละไม้นะได้ส่วนดีของแม่มาหมดเลยนะ แล้วก็ เรียกว่าเป็นคนที่เปิดใจกว้างเวลาที่ คนเราเนี่ย เขาเรียกว่าเกิดมาพร้อมพรั่งเลยทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติเราคิดว่าเขาต้องมีเงินเยอะใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเป็นลูกของดาราแต่เขามีมุมหนึ่งครับที่เขาบอกว่า นายณภัทรบอกว่าใครว่าเกิดเป็นลูกดารานะเป็นลูกดาราแล้วจะไม่ลำบากนะครับ แล้วจะสบายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ใช่เลยนะเดี๋ยวก็เปิดเผยว่ายังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่อยากจะวิเคราะห์มองเขาว่านายณภัทรเนี่ย คือเขาเกิดมาพร้อมแล้วแต่ถ้าตัวเขาเนี่ย ไม่ยอมที่จะนะฮะ ปรับ นะสภาพ ของตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมหมายความว่าต้องไปประทะกับผู้ปะทะนี่หมายความว่าเจอผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายมากนะเพราะอยู่ในวงการบันเทิงมาใช่ไหมครับ ถ้าเขาต่อต้าน สิ่งที่คุณแม่เนี่ยได้ทำมาตั้งแต่ต้นเยอะแยะมากมายเนี่ยนะในการที่จะให้ เขาเนี่ยยังไงเป็นที่รู้จักแน่นอนพอเกิดมาปุ๊บเนี่ยพอบอกว่าเป็นลูกชายของหมูพิมพกานี่ก็ คนก็เวลคัมแล้วนะยินดีต้อนรับแต่ว่าเขาทำตัวได้น่ารักได้ดีด้วย พัฒนาตัวเองต่างๆจากการเรียนหนังสือเรียนจนจบเข้าสู่วงการ นะจะเป็นวงการโฆษณาก่อนก็แล้วแต่สุดท้ายก็ตอนนี้ก็เป็นที่โด่งดังไป ทั่วประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศผมก็เชื่อว่าที่รู้จักนายณภัทรนี่ก็คงจะเยอะครับ เอาละครับต้องบอกว่า เขาเนี่ยสมัยเรียนนะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่1เนี่ยนะครับชีวิตนักศึกษาเขาที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะครับ นายเนี่ยได้รับรางวัล Popular Vote ครับ เรียกว่าเป็นที่นิยมเลยนะคนแหมเชื่อว่าทั้ง สาวๆเพื่อนๆนะรุ่นพี่รุ่นน้องเราคงโหวตให้เขาแหละ นะหรือสุภาพบุรุษทั้งหลายก็แล้วแต่นะ ก็ คือบุคลิกเขาเป็นคนแบบดูสุภาพเรียบร้อยแล้วก็มีเสน่ห์น่ารักใช่ไหมฮะโดยเฉพาะรอยยิ้มของเขาใช่ไหมครับ จนเขาเนี่ยสามารถจะคว้าตำแหน่งเดือนของคณะ อย่างที่ผมเคยอธิบายไว้นะครับว่าคำว่าเดือนเนี่ยหมายถึงฝ่ายชายนะแต่ถ้าเป็นดาวจะเป็นฝ่ายหญิง นักศึกษาที่เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีการประกวดดาวเดือน ดาวเป็นผู้หญิงเดือนเป็นผู้ชายครับเรียกว่าเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในรุ่นนั้นๆสำหรับรุ่นน้องเฟรชชี่สมัยเข้าปีหนึ่งนะแล้วก็ นายณภัทรเขาได้เป็นเดือนของคณะครับ แล้วยังได้รับคัดเลือกเป็นคทากร รุ่นแรกของมหาวิทยาลัยมหิดลด้วย นะฮะ ออกแววมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับ และ การที่เขา ได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในมหาวิทยาลัยก็แสดงว่า เขามีแววและ เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่การได้รับความนิยมจากคนไทยทั่วประเทศ แต่กระแสที่แรงที่ทำให้เขาโด่งดังจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า มันมีหลายส่วนนะอย่างเช่น อันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า ถ้าเกิดนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Friend Zone ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน Friend Zone นะ พื้นที่ของเพื่อนใช่ไหมฮะระวังจะสิ้นสุดทางเพื่อนเลยฮะ นี่ <laughs> เป็นชื่อหนังนะครับซึ่งนายณภัทรเนี่ยเขาแสดงคู่กับนักแสดงสาวสวยของเราผู้น่ารักนะก็คือใบเฟิร์นพิมชนกครับ จากค่าย GDH ขายเมื่อตอนนู้นเลยครับ14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักเมื่อปี 2562 โดยนายณภัทรเนี่ยรับบทเป็นปาล์มนะฮะ และจากการแสดงการเดินเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะครับพร้อมทั้งความน่ารักในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็เลยกลายเป็นผลงานที่โดนใจแฟนๆนะครับกระแสตอบรับ มันเลย ลุกลามมานอกจอจากในจอที่เขาเป็นแฟนกันใช่ไหมครับ พอนอกจอ นะฮะก็เลยกลายเป็น กระแสตอบรับเป็นคู่จิ้นนะฮะของวงการ อีกคู่หนึ่งนะฮะ ก็อันนี้ก็ตามข่าวคราวที่เราทราบกันนะครับสุดท้ายนายก็มาประกาศครับ นะว่าจะเลิกเป็นเพื่อนแล้วนะฮะ กับใบเฟิร์นนะครับ คนเราเนาะ นะเมื่อถูกใจกันชอบใจกันนะครับ ก็ คบกัน นะชักชวนกันไปในทางที่ดีผมว่าก็ได้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ให้กับ รุ่นน้องๆต่อมาวัยรุ่นทั้งหลายนะครับว่ารักกันแบบมีเหตุมีผลนะครับช่วยเหลือกันสนับสนุนเกื้อกูลกันน่าจะเป็นเรื่องดีนะฮะ เอาละครับมาถึงเรื่องราวของ นายณภัทรในด้านกิจกรรมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า นายณภัทรเนี่ยเขามีความสามารถรอบด้านครับทั้งเรื่องของกีฬากอล์ฟนะครับ เขาบอกว่าสมัยเด็กๆเนี่ยแม่หมูพิมพกานะครับได้ส่งเสริม ด้านกีฬากอล์ฟให้กับนายอย่างจริงจังด้วยนะฮะ ทางด้านกีฬาแล้วนะนอกจากนั้นยังเป็นทางด้านการร้องเพลงด้วย นะแล้วก็เล่นดนตรีด้วย นะอย่างเช่นกีตาร์นะครับ โดยนายณภัทรเนี่ยเคยบอกกับผู้สื่อข่าวไว้นะครับว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักร้องรุ่นใหญ่จากอัศนีวสันต์ครับ จึงทำให้เขาเล่นกีตาร์อย่างจริงจังนะ นอกจากนี้นายณภัทรก็ยังมีดีกรีเป็นเดือนคณะแล้วก็เป็นคทากรรุ่นแรกใช่ไหมครับของมหาวิทยาลัยมหิดลนะ ก็เลยกลายเป็นเรียกว่ารอครบจบที่เดียวเลย หล่อครบจบ ที่นายณภัทรจริงๆเลยนะฮะ ส่วนเส้นทางบันเทิงนะครับ การเริ่มต้นจากงานถ่ายแบบงานโฆษณานะครับจนกระทั่งในปี 2559 ครับ ก็ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกคือพรจากฟ้า แล้วก็ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดด้วยนะครับของนายณภัทรอย่างเต็มตัวนะฮะต่อมาในปี 2560 ครับ นายณภัทรก็ได้เซ็นสัญญากับทางช่อง 3นะที่จะแสดงละครเรื่องแรกนะชื่อเรื่องรักกันพลวัน คู่กับไอซ์ปรีชยานะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องทีใครทีมันส์นะฮะ ในปี 2562 ครับ อันนี้เขาบอกว่า ถือเป็นปีแจ้งเกิดเลย นะที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นนะฮะ ว่าภาพยนตร์เรื่องฟรีโซนระวังสิ้นสุดทางเพื่อนเนี่ยด้วยความน่ารักด้วยวัยที่ใกล้เคียงกันของนายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับปรากฏว่าเคมีเนี่ยมันเข้ากันสุดๆเลยนะฮะ แฟนๆเนี่ยดูแล้วแบบเคลิ้มเคลิ้มหลงไหลอยากให้เขา เป็นคู่กันจริงๆนอกจอนะฮะก็ตอนนี้ก็คงจะได้ไปตามความประสงค์ของแฟนๆที่แม่เชียร์และสนับสนุนเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้กับนายและใบเฟิร์นนะฮะ นะครับ แล้วก็บอกว่านายกับใบเฟิร์นจริงๆแล้วก็ยังมีโคจรมาเจอกันอีกนะครับในละครเรื่องสร้อยสบันงานะบทบาทของพี่เทียน ที่นายณภัทรแสดงก็ทำให้สาวๆออกอาการหวั่นไหวอีกแล้วนะฮะโอ้โหดูทีไรก็ใจละลายไปเลยนะครับ หน้าจอไปเลยนะ <laughs> ละลายกันหน้าจอนะและเรื่องนี้ก็ ออกมาตอกกระแส ย้ำเลยนะออกมาตอกย้ำกระแสเรื่องคู่จิ้นกับใบเฟิร์นอีกครั้งหนึ่งนะให้หนักมากขึ้นไปอีกเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นเรื่องราวความรักของนายณภัทรกับกระแสที่เรียกว่าแฟนๆนะ อยากจะให้เป็นคู่รักกันจริงๆนะพูดง่ายๆนะกับใบเฟิร์นนะครับเชียร์กันมานานแล้วสุดท้ายครับ ปี 2565 ที่ผ่านมานะครับนายณภัทรก็ประกาศขอข้ามเส้นนะครับ ไม่เป็นเพื่อนแล้วเบื่อเป็นเพื่อนแล้วนะครับกับใบเฟิร์นนะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ออกสื่อมวลชนอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าทางสื่อมวลชนนะ ก็ออกไปบอกว่าสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วจากนี้จะเดินหน้าเริ่มสถานะใหม่เป็นคนรัก ข่าวดังกล่าวก็คือฮาเนาะต้องยอมรับนะครับก็ฟังเรื่องที่มันหวานๆดูแบบ ฟังไปนะฮะ จิกหมอนไปบ้างนะครับ ก็อะไรที่มันเป็นความรักนะที่ดีนะและเป็นความน่ารักนะของคู่รักนั้นเราก็ยินดีด้วยเนาะ นะก็ขอให้เขาครองรักครองคู่กันไปนานๆตราบนานแสนนานครับ ผลงานของนายนั้นยังมีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเรียกว่าเป็นพระเอกที่มาแรงมากตั้งแต่ปี 2565 จากจวบจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ มองภายนอกเนี่ยถ้าคนทั่วไปเห็นนายณภัทรเนี่ย คือนอกจากรูปร่างหน้าตาที่เรียกว่า คือสวรรค์ประทานมาก็ว่าได้เนี่ยนะฮะการศึกษาก็ชั้นเลิศเลย นะอุปนิสัยใจคอดีนะครับเป็นลูกที่มีคุณแม่ที่รักและห่วงใยคอยดูแลเขาใกล้ชิดมาตั้งแต่เด็กเลย นะแต่เชื่อไหมครับว่านายเนี่ย เขากลับมองตัวเองไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็เคยมีช่วงเวลาที่ลำบากที่ทุกวันนี้นายบอกว่ายังจำฝังใจเลยครับ เรื่องนี้อาจจะยังไม่มีใครทราบ ก็เลยเล่าเลยนะฮะแต่ถ้าทราบแล้วก็จะได้รู้ว่าอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันว่า คนเราก็จะสำเร็จได้หรือแม้เกิดในครอบครัวที่ เรียกว่าดีนะ แต่ก็มีอะไรที่นะเจ้าตัวเอง อาจจะยังไม่ได้พูดกับใครนะครับ ก็จะได้เป็น บทเรียนนะที่เราจะได้รู้ว่าคนเราจะประสบความสำเร็จนะมันต้องฝ่าฟันอดทนนะนายเขาบอกว่า ผมไม่สามารถเปรียบเทียบกับใครว่าใครลำบากหรือ ลำบากกว่าหรือน้อยกว่านะครับถ้าพูดในมุมมองของลูกแม่หมูคือคุณพิมพกาเสียงสมบูรณ์นะครับบอกได้เลยนี่คือความลำบาก นะฮะ นายบอกว่าไม่ใช่ว่าเป็นลูกดาราแล้วลำบาก แต่เขามองเห็นแม่ลำบากที่ต้องทำงานคนเดียวครับ ต้องขับรถไปทำงานเป็นชั่วโมงเองนะฮะถ่ายละครตั้งแต่ตี 5เสร็จกลับบ้าน5 ทุ่มนอนเวลา3 ชั่วโมงหาเงินมาเลี้ยงดูเขาซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังต้องเรียนมีค่าเทอมค่ากิจกรรมมากมาย นายบอกว่าทุกคนมีความเครียดครับ แต่แม่เขาก็โชว์ให้ผมดูว่าแม่ happy แม่โอเค แต่พอเราโตสักอายุ14 15 ปีเนี่ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนแม่จะมีเงินในธนาคารหลักหมื่น ที่จะประคองชีวิตครอบครัวในตอนนั้น ผมก็เรียนโรงเรียนนานาชาติอยู่นะฮะในตอนนั้นผมเลยรู้สึกว่า จะไม่ร้องไห้ จะหาวิธีให้แม่ไม่เหนื่อยมาก เราเลี้ยงตัวเองได้มันลำบากครับในตอนนั้นแต่เป็นความลำบากที่มีความสุขนะ นายเขาได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ยังจำไม่ลืมนะครับ แม้ว่ามันจะผ่านมานานหลายปีแล้วนะครับ บอกว่าเป็นมื้ออาหารที่ผมจำได้ไม่มีวันลืม ผมไปกินอาหารญี่ปุ่นกับแม่ ซึ่งไม่เคยได้กินดีแบบนี้มาก่อน แม่สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเลย ทุกที่เราจะสั่งแค่คนละจาน เราต้องประหยัดไว้ก่อน ผมรู้สึกไม่ดีเลยมื้อนั้น ผมพูดกับแม่ว่ารู้สึกไม่ดีเลยที่จะกินอาหารตรงหน้า ในขณะที่แม่แฮปปี้หลั่นล้า แม่ก็เลยบอกผมว่าเป็นเพราะแม่ทำงานหนัก และแม่คู่ควรที่จะกินในมื้อนั้น ในขณะที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมก็เลยเห็นต่าง หลังจากนั้นก็สบายใจกล้ากิน โอ้เข้าใจครับ นี่ในซีนเล็กๆ อันนั้นซึ่งไม่มีใครรู้นะ แต่นายณภัทรบอกว่าเขายังจำไม่ลืมเลยครับ เพราะตอนนั้นเขาคงรู้สึกกันนะว่า ถ้าจะต้องเสียเงินมากมายกับค่าอาหารเนี่ย แล้วเขาเองก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะฮะ แต่แม่เนี่ยต้องทำงานหนักนะ แต่เมื่อแม่ผู้ที่ทำงานก็ให้กำลังใจเขาอะนะว่าแม่คู่ควรอะเนาะก็คือผมก็เข้าใจนะ เราก็เข้าใจว่าแม่ก็ไม่อยากให้ลูกรู้สึกอะไรนะครับ ให้มีความสุขที่สุดนะ แม่ยอมเหนื่อยนะ เพื่อลูกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆที่ต้องบอกว่านี่แหละ ที่นายณภัทรมาบอกว่าใครว่าลูกเป็นลูกดาราแล้วจะสบายนะ ก็มีสิ่งที่เขาลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเรื่องการเงินการทองสมัยที่เขาเรียนเนี่ยโอ้เรียนนานาชาติในประเทศไทยนี่ใช้เงินเยอะจริงๆนะครับ ต้องอยู่ในขั้นเศรษฐีแหละนะเศรษฐีเล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ต้องเป็นขั้นนั้นแหละ ถึงจะสามารถส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็น point ส่วนหนึ่งครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ ว่าจริงๆเขาเองเขาก็ยังไม่ได้คิดว่าเขาเนี่ยจะแบบโอ้เลิศเลอ perfect อะไรมาก เพราะว่าคนถ่อมตนนะฮะเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าจะทำให้ตัวเองเนี่ยถ้าพูดภาษาไทยเลยนะฮะก็คือจะไม่กร่างนะจะเจียมเนื้อเจียมตัว หรืออย่างน้อยก็จะไม่คุยโม้โอ้อวดอะไร ซึ่งนายเขาเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ต้องชื่นชมนะ อันนี้ก็ต้องชื่นชม แม้ว่าตอนนี้จะดังมากๆแล้วนะครับ แต่เขาก็ยังเป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิมนะ และอีกหน่อยเราก็อาจจะได้ดูเขาร้องเพลงเล่นดนตรีเล่นกีตาร์นะฮะหรือว่าอาจจะไปเล่นกอล์ฟนะหมายถึงว่าเล่นอย่างจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาละครับ วันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆจากชายหนุ่มคนนี้ และเราก็เชื่อว่าเขาจะยังคงโด่งดังและมีชื่อเสียงยาวนานต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ ถ้าเขารักษาความดีอย่างนี้ไว้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของรุ่นน้องๆต่อไปด้วย และใครที่อยากให้ กำลังใจกับทีมงานโด่งบันทึกไว้ไม่ลืมนะครับ กด Subscribe จะขอบพระคุณมากๆเลยครับนะกดไลค์กดแชร์เพื่อกระจายข้อมูลข่าวสารตัวอย่างดีๆ ให้กับลูกหลานของเราเนาะให้กับสังคมไทยของเราน่าอยู่ และกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่าจะมีเรื่องราวใหม่ๆ มาให้ฟังมาให้ชมกันอีกแล้ว แล้วพบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ